ครับก็สวัสดีนะนะทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มาส่งงานนะครับ วันนี้วันที่สิบสี่นะครับ ส่งงานตัวลูกดอก V สอง นะครับ ก็มีของคุณอนุพงศ์นะครับ อยู่ที่เลยนะครับ คุณณรงค์ฤทธิ์นะครับ อยู่ที่อุดรธานีนะครับ แล้วก็คุณพัทรมนนะครับ บุรีรัมย์นะครับ คุณพัทมนนะครับ บุรีรัมย์นะครับ แล้วก็คุณเจมส์คุณเจมส์ตัวเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีเคสเล่าให้ฟังนะครับ คุณเจมส์ตัวนี้เป็นงานเคลมเนาะก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่าทีหลังให้ฟังนะครับพอดีว่าหินเจียพังด้วยนะครับ ก็ถือโอกาสนะครับพักงานนะครับ สั่งไปแล้วแหละก็น่าจะวันสองวันนี้ก็ของมาถึงนะครับ ก็เลยจะถือโอกาสในพรุ่งนี้ว่าจะออกหมายนะครับ ก็มาแนะนำนะครับว่าก่อนออกหมายนะครับ ท่านควรเช็คอะไรมั่งนะครับ ในการออกหมายหาปลานะครับ ลำดับแรกนะครับ ท่านก็เช็คของตัวหน้าไม้ของท่านนะครับ สายสตริงต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพปกติดีหรือเปล่านะครับ มีรอยขาดนะครับ หรือว่ามีร่องรอยการเป็นขุยอะไรต่างๆ ที่มันส่งผลอาจจะทำให้ตัวสายสตริงของท่านมันเสียหายหรือเปล่านั่นเองนะครับสองก็คือตัวน็อตตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้เวลาเรายิงบ่อยๆนะครับ ถ้าท่านไหนไขไม่แน่นนะครับน็อตตัวนี้มันจะคลอนนะครับ หรือว่ามันจะคลายออกนะครับ ก็ให้ท่านขยับดูด้วยแล้วกันนะ สิ่งที่ท่านจะต้องพกไปด้วยนะครับ ก็แนะนำนะครับ พวกหกเหลี่ยมต่างๆ พวกนี้สำคัญนะครับ ให้ท่านพกพาออกหมายไปด้วยนะครับ เพราะว่ามีน้าท่านหนึ่งนะครับออยู่ที่ อยู่อยู่อยู่ที่อำนาจเจริญนะครับอำนาจเจริญท่านไปออกหมายนะครับ แล้วก็ไขตัวนี้ไม่แน่นนะครับ ปรากฏว่าไปยิงนะครับ บนต้นไม้ต่างๆนะครับ ตัวล็อกต่างๆ ตัวนี้นะครับ ตัวตัวที่มันเป็นแผ่นรองต่างๆพวกนี้ เนื่องจากว่าตัวนี้มันคลอนนะครับทำให้แผ่นรองพวกนี้มันร่วงลงน้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับหกเหลี่ยมตัวนี้ให้พกไปด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนออกหมายนะครับ ตรวจเช็คให้ดีนะครับ ว่าตัว ลิ้มนะครับ มันคลอนหรือเปล่านะครับ ก็ ก่อนออกหมายก็ตรวจเช็คนะครับ แล้วก็ไขให้แน่นนะครับ แนะนำนะครับไขให้ตึงมือไปเลยนะครับ บางท่านไขไม่แน่นนะครับ พอเราเทสบ่อยๆยิงบ่อยๆเนี่ยตัวนี้มันจะคลอนได้นะครับ ก็สำคัญครับจุดนี้เนาะ ต่อไปนะครับสิ่งที่ผมพาออกหมายไปด้วยนะครับ ก็ หลักๆก็จะมีหกเหลี่ยมนะครับ มีในส่วนของตัวแว็กต่างๆ อย่าลืมนะครับ พวกแว็กที่เขาแถมไปให้นะครับ ถ้ามันหมดนะครับ ตัวนี้ท่านก็สามารถหาสั่งซื้อได้นะครับ หลอดหนึ่งก็อยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทเนาะ ตัวแว็กตัวนี้ทำหน้าที่อะไรนะครับ ก็ทำหน้าที่ในการเคลือบสายนะครับทำให้สายสตริงของท่านนะครับ มีอายุการใช้งานที่นานขึ้นนั่นเองนะครับ ก่อนออกหมายก็อย่าลืมนะครับ เคลือบนะครับ ในส่วนของตัวแว็กให้เรียบร้อยนะครับ หรือว่าระหว่างออกหมายนะครับอย่าลืมพกไปด้วยนะครับ ตอนไหนที่ปลามันไม่ล่องแล้วนะครับ หรือว่าเรายิงไปบ่อยๆนะครับ สิบถึงยี่สิบ ทีแบบนี้นะครับ ก็แนะนำนะครับให้แว็กตัว แว็กนะครับ หรือว่าขี้ผึ้งตัวนี้นะครับช่วยถนอมสายตัวนี้นะครับ ให้ท่านพกไปด้วยเนาะ เวลาปลาไม่ล่องต่างๆนะครับ เราก็จะได้หยิบออกมา เคลือบนะครับ ในส่วนของตัวสายสตริงของเรานะครับ จะทำให้ตัวนี้สายสตริงมันไม่กรอบนะครับ แล้วก็มีอายุการใช้งานที่นานขึ้นนั่นเองครับ ตัวนี้ใช้มาเป็นปีแล้วนะครับ ปีกว่าด้วยนะครับ เส้นนี้ก็ยังอยู่สภาพปกติดีนะครับ เนี่ยไม่ได้เสียหายอะไรนะครับสำหรับตัวสายสตริงตัวนี้ก็อย่าลืมแล้วกันแว็กบ่อยๆนะครับ สิบถึงยี่สิบ ทีนะครับ หรือว่าท่านเก็บไว้นานๆแบบนี้ก็สามารถที่จะหยิบมาแว็กได้นะครับ ช่วยได้นะครับ ก็หลักๆนะครับในการออกหมายก็จะมีอยู่ประมาณนี้เช็คลิ้มให้ดีนะครับมันคลอนหรือเปล่าสายสตริงนะครับก็พกไปด้วยนะครับ ส่วนตัวผมก็จะมีพวกต่างๆอุปกรณ์พวกนี้ผมก็พกไปด้วยนะครับพวกหูลิ้มตัวนี้นะครับเผื่อมันมีปัญหานะครับท่านไปยิงไดไฟบ่อยๆหูลิ้มมันแตกมันจะใช้ไม่ได้ตัวนี้ตัวนี้ผมก็มีอะไหล่นะสามารถทักเข้ามาได้นะครับตัวหูลิ้มตัวนี้เนาะ ตัวอื่นก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับก็มาถึงเคสของคุณคุณเจมส์นะครับชลบุรีนะครับคุณเจมส์ชลบุรีนะครับสั่งในส่วนของตัวลูกดอก V สอง ไปนะครับเป็นลูกดอกตัวนี้เนาะ แล้วคุณเจมส์เอาไป test นะครับในการยิงบกต่างๆครับปรากฏว่านะครับตัวล็อกตัวนี้นะครับที่ผมคว้านตัวนี้นะครับเคสแค่นี้ผมน่าจะคว้านลึกไปนะครับทำให้ตรงนี้นะครับมันหักนะครับท่านเอาไปยิง test บกด้วยนะครับท่านไหนที่จะเอาไป test บกนะครับแนะนำนะครับให้ท่านมัดสาย พี อี ด้วยนะครับเพราะว่าเวลาท่านยิงไปนะครับท่านไม่มัดสาย พี อี เวลาท่านยิงระยะสิบเมตรสิบเมตรกว่าเนี่ย ถ้าใกล้ๆไม่มีปัญหานะครับแต่พอไกลแล้วลูกดอกมันจะเบี่ยงนะครับอาจจะทำให้ลูกดอกมันไปฟาดนะครับแล้วก็ทำให้ตัวลูกดอกมันเสียหายได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะ test นะครับก็แนะนำนะครับมัดสาย พี อี นะครับเปรียบเสมือนท่านไปหาปลาจริงด้วยนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนนะครับแนวทางการมัดสาย พี อี ตัวนี้ที่ผมแนะนำให้นะครับเนื่องจากว่าตัวนี้นะครับถ้าผมคว้านลึกไปนะครับมันก็จะส่งผลอย่างที่บอกมานะครับเหมือนเคสของของน้าเจมเนาะตัวนี้มันหักนะครับมันก็ทำให้เราคว้านลึกนะครับหรือว่าผมคว้านลึกเกินไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลามัดตัวนี้นะครับเมื่อเมื่อผมคว้านไม่ลึกนะครับท่านไหนที่ใช้สายใหญ่นะครับเวลามัดนะครับสายมันจะโผล่นะครับอาจจะทำให้ท่านเสียลูกดอกนะครับเวลามันโดนกิ่งไม้หรือว่าโดนก้างปลาต่างๆพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นแนวทางการมัดนะครับเดี๋ยวมามัดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นวิธีการมัดสำหรับตัวลูกดอก V สอง นะครับ ก็หยิบสาย พี อี ขึ้นมานะครับเปรียบเสมือนเราเอ่อก็เหมือนเหมือนท่านไหนที่ใช้หน้าไม้ไทยเนาะก็น่าจะรู้อยู่นะครับหยิบขึ้นมาคู่กันแบบนี้นะครับแล้วก็ม้วนได้เลยเนาะ ม้วนเป็นปมนะครับ มัดเข้าไปได้เลยนะครับ ก็ม้วนแบบนี้นะครับเป็นปม คิดว่าทุกท่านน่าจะรู้นะครับก็มัดมัดธรรมดาแบบนี้นะครับตรงจุดนี้นะครับท่านจะใช้ไฟแช็กลนก็ได้นะครับแต่การใช้ไฟแช็กลนนะครับแนะนำให้ท่านจับทุกอย่างนะครับให้มันเหลือแต่แต่ปลายตรงนี้นะครับค่อยลนเนาะเพราะว่าถ้าท่านไปลนแบบนี้นะครับความร้อนนะครับมันอาจจะไปทำให้พวกสายจุดอื่นนะครับอ่ามันปลอกได้นั่นเองนะครับเมื่อท่านได้บ่วงแบบนี้มาแล้วนะครับแนวทางการมัดลูกดอก V สอง นะครับ ให้ท่านบิดนะครับหนึ่งทบนะครับบิดทับกันขึ้นมานะครับเป็นหนึ่งบ่วงนะครับหนึ่งบ่วงแบบนี้นะครับ แล้วก็บิดทับขึ้นมาอีกหนึ่งบ่วงนะครับเหมือนกันนะครับ เป็นสองบ่วงนะครับเนี่ยสองบ่วงเนาะ บิดทับขึ้นมาเป็นสองบ่วงนะครับหลังจากนั้นนะครับนำบ่วงมาทับกันนะครับ ท่านก็จะได้บ่วงมาแบบนี้หลังจากนั้นนะครับก็ใส่ลูกดอกเข้าไปนะครับตรงบ่วง นะครับแล้วก็ทำการดึงให้แน่นนะครับ แค่นี้เองถ้าท่านมัดแบบนี้แล้วนะครับไม่ว่าจะ พี อี ของท่านจะเส้นใหญ่เส้นเล็กนะครับก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของลูกดอกหลุดนะครับหรือว่าเวลาท่านยิงปลาโดนกิ่งไม้โดนก้างปลาต่างๆครับก็ไม่ต้องกลัวลูกดอกมันหลุดนั่นเองนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางแล้วกันแนวทางการมัดลูกดอก V สอง นะครับอยากให้ทุกท่านมัดแบบนี้นะครับจะได้ลดปัญหานะครับการเสียลูกดอกไปนะครับเพราะว่าลูกดอกดอกหนึ่งนะครับก็หลายตังค์เหมือนกันนะครับก็บางทีโดนปลาด้วยนะครับเราก็ทำให้เสียทั้งลูกดอกเสียทั้งปลาก็เสียดายเนาะกว่าจะเจอแต่ละตัวเนาะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันแนวทางการมัดลูกดอก V สอง นะครับ แล้วก็ ท่านที่สั่งในส่วนของตัวลูกดอกมานะก็งานก็อาจจะช้าลงไปวันสองวันเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะหินเจียมันเสียนะครับผมทำการสั่งไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวประมาณไม่เกิน สองถึงสาม วันของก็น่าจะมาถึงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะถือโอกาสไปเทสลูกดอกตัว V สอง นะครับแล้วก็ตัวหน้าไม้ P1 ตัวนี้ด้วยนะครับก็ฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยสวัสดีครับ